เอาแล้วนะครับ ก็สวัสดีกันด้วยนะฮะขอต้อนรับสู่การที่กัมเมอร์ดีนะวันนี้จะมาเล่นเกม Minecraft นะครับ ในเซิร์ฟ LBSG นะหรือ ไลโบดนะฮะโอเคเรามาเล่นมินิเกมที่ชื่อว่า Survival Game นะหรือ Hunger Game นั่นเองนะ โอเคนะครับก็ วันนี้เราอยู่กับ The Flash นะฮะ ผู้ที่เร็วที่สุดนะใน Marvel นะ หรือ The Avenger อีกนาทีเริ่มเกมฮะ เดี๋ยวคุณจะเห็นนี่ฮะพลัง The Flash ที่แท้จริง นะ <coughs> อาจจะ โทษครับโทษ เผื่อออกเกมเผื่อออกเกมโทษที
ใจเย็นมากครับลูกนี้ครับ แล้วก็ทำให้แบงคอกขึ้นนำไปได้ก่อนนะครับ
โอ้โห VP เข้ามาว่ะแต่ไม่มี VP บวกแน่นอน เชื่อดิ นะนี่ครับพลังนี่ครับ The Flash ทีม งง
ที่7แล้วครับในซีซั่นนี้ดูจังหวะจาก
เราต้องแสดงความมิตรเอ้ยไม่เอาดีกว่า30 วิเริ่ม
เคลียร์มาได้ใจเย็นครับปาดเข้าในแล้วยิงทันทีครับวอตูน
นะครับเดี๋ยวดูพลังที่แท้จริง The Flash
ของครับคือแบ็ค
ใส่3 2 1ไป เนี่ยพลังแท้จริง The Flash
พยายามที่จะ บอลออกมาได้แล้วครับ
ทางน้ำทางน้ำ ไม่ได้เลย
เลือกที่จะให้เพื่อนยิงครับเพื่อนอยู่ตำแหน่งที่ดีกว่า
ไป เราต้องไปรางรถไฟนะครับ
ได้โอกาสตั้งแต่ต้นเกมแบบนี้
นี่พลัง The Flash
ช่วงฤดูกาลได้แล้วยิงง่ายๆ
นะครับ
วันนี้มีโอกาสครั้งแรก
เฮ้ยถูกค้างไหมเนี่ย
แค่
น่าถูกด้วย
เท่านั้นครับ
สวยแล้วมีคนไปแล้ว โอ้วิ่งตัดหน้าวิ่งตัดหน้า
แก้ปัญหาที่
โอ้โหโอ้โห ไปแล้ว ผมนี่วิ่งเลย
หัวพุ่งของแบงคอก
นะครับไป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 
โอกาสยิงครั้งแรก
เราเข้าเมืองครับเราเข้าเมืองผมชำนาญแบบนี้เป็นพิเศษนะ อี ในบ้านนี้ไม่มีอะไรฮะ นี่
ตู้เลยครับ
ไปตรงนี้ไปตรงนี้ตะเดินมาเดินตรงนี้มานะ เลี้ยวครับ
ที่ดีมาก
เสร็จแล้วใช่ไหมครับเข้านี่ครับถูกพอ
หัวข้างในอุปกรณ์
เอ้ยไม่ใช่ครับตรงนี้ตรงนี้ไม่มีกล่อง ถ้าจะไม่ผิดนะ
สา
ครับ
ให้สองลายครับ
ไม่มีจริงด้วยโอเคมาลงลงลง
ติดแล้วครับติดเอกชัย
ย้ายมันลอยเราอะ
ซิเซ่ อาลีฟาซิเซ่ ออกมาที่ ย้อนมา หน้าใหม่ครับบอลวิทยา
นี่เปล่า ผมว่าไม่ใช่นะ
ต้องขยับนะครับ
ไม่ใช่เนี่ย
บุกไป
ไม่มีของตรงนี้จำได้ บอกว่าชำนาญไงไม่มีเลยเลย โหโคตรชำนาญอ่ะ นี่ตรงนี้ดิโอ้โห จำได้แล้วจำได้แล้ว เปิดประตู แล้วก็เข้าเนี้ยปั๊บปั๊บปั๊บพันนี่เปิดประตูอีกครั้งครับแล้วก็จะเจอกล่องข้างบนเนี่ย โอเคครับเก็บของนะปั๊บปั๊บปั๊บ เยี่ยมไฟแช็กด้วยของดีนะไฟแช็ก เกงเหล็กอีกครับ
ไปของผม
เสื้อ รองเท้าโอเค ของแต่ละอย่างแตกต่างกันไปนะครับ
อ้าวจ่ายพลาดเองครับ
โอเคอาหารเอ้ยแมวไฟแช็กก่อน
ไม่ทันเลยลูก
เอาอะไรวะ นี่แล้วก็
ทีมเยือน
ไฟแช็ก
เร็วแล้วก็
แล้วก็
ขยับ
อาหาร
ขึ้นมาแล้วครับ
จัดงี้ดิ นะมา ทีนี้ก็ค่อนข้างพร้อมแล้วนะ ตอนนั้นโอ้โหโคตรโง่ไป
เจ้าถิ่นครับ
เรามีดาบเพชรใช่ไหมก็ชุดเกราะเฟี้ยวกว่าด้วย
ตัวเองใหม่
<laughs> ไอ้สู้กับดาบหินแพ้ มันตบมันไม่โดนฮะไม่รู้เป็นไร
หรือบาซิเซ่
ก็คือตบแบบตรงตัวนะแต่มันไม่โดนไงไม่รู้มันแฮกป่ะนะ อาจมีการกระตุกเล็กน้อยนะเจอชื่อคนแล้วว่ะ
ไปไม่ลื่นครับ
สวัสดีเพื่อน
ไม่ได้ไกรทองบอก วรธง
เหมือนจะไม่เฟี้ยว
ที่วิทยาแล้วครับ ปีซ้ายปีก้า
เรียบร้อยครับ2ทีดับ
ซ้ายบ้าง
เฮ้ยทำไม2ทีดับเลยวะ สงสัยมันคงโดนฟัดมาก่อนแน่เลย
ใน
อาจจะ
วัดไม่
โอ้เช็ด
ทีนี้ดูเยอะ
เช็ดเดี๋ยว
ไปบ้าง
เฮ้ย
ยังไปเร็วไม่
no รองเท้าเหล็กของฉัน
วันนี้ก็พิธาให้
วะ จะเสื้อหนังฮะเราไม่สน
แบงคอกนะครับสารวัตรมาให้ซิเซ่รอถึงนะครับ
โอ้ยเหลือ6คน
ทางขวา ระหว่างนะครับ
โอเคเริ่มวิ่งไป
ยังฝ่าไม่ได้ปั๊มเกมบอลให้กับ
วางบนก็ได้
โอเคเริ่มไป
โอ้ยกูห้องน้ำเลยแหละ โอเคปิดประตูเลยบิว
โอเคตอนนี้ผมเข้าห้องน้ำแล้วนะ ปวดท้อง อัดด้วยเล่นไปด้วยนะ โอเค ไปอะ จริงๆหนีพ่อนะไม่ได้ปวดท้องอี เดินไปเดินไป ไม่เจอคนแล้วหรอ น่าจะไปตรงกลางกันหมด เดี๋ยวเราไปมากนั่นไงเชสรีฟิลแล้วไป นะเราต้อง ไปตรงกลางให้ได้อะ เราเทพพอที่ไฟอะ เทพตรงไหนวะ เหล็กจะไม่ครบชุดเลย เดี๋ยว อาจจะได้ยินเสียงพ่อผมนะก็ ได้ยินตั้งนานแล้วโอเค ไม่มีคนด้วยว่ะ เปิดกล่อง เฮ้ยเจอหมวก หมวกขวานโอเคเยี่ยม ใส่หมวกครับ ไม่มีคนนะ อย่าโกงมันนะ ลองนะ ขอเพชร2ก้อนนะ เก็บของเหล็กให้หมด เพราะว่าเดี๋ยว มันเอาของเหล็กไปแล้วมันใจเนี่ยสวยอะ ไม่มี เพชรหายไปไหนหมดเจอแต่ทอง เหล็กก็ยังดี เหล็กทั้งสองก้อน โอเคเยี่ยมมากเอ้ยเอามาไหม มีเหล็กแล้ว มีคนมานะแป๊บนึงฮะเดี๋ยวผมขอจัดของแป๊บ เสื้อนี่โอเค นบ นบ ไม่มีอะไรเลยเหรอเฮ้ยชุดเกราะเหล็ก เฮ้ยเฮ้ยมาวางนี้ เค้กนี่เต็มเลยเก็บได้ไง นอเหล็กครบเซต แล้วก็ไม่มีของแล้วนะครับได้ เฮ้ยฉันอยากให้แกตายในไฟ เฮ้ยเดี๋ยวหายตัวได้ด้วยโอ้โห ใช้เวลาเดอะแฟตได้เป็นประโยชน์ เฮ้ยอย่างนี้ไม่ตลก เดี๋ยวต้องหาสูตรมาแล้ว ว่าทำไงให้หายตัวนะจะได้ใช้ควบเดอะแฟตเลยนะ วิ่งไปว่านี่ตรงกลางไม่ตรงกลางปลอดภัยละ เพนดันด่วนครับ ดูที่จะไล่ทันหรือเปล่า นี่คุคิฟุ้งฟิ้ง เอาเดี๋ยวดิ นอกแบบไม่โหลดครับตรงนี้แบบไม่โหลดจำได้ ไฟบอมา หายตัวก็เอาอ่ะมาดิ มาเบย มาเลย มันกระโดดสูงด้วยมัน โอ้จะตายเพราะมันเนี่ยโอ้โห ไปดีกว่า มันวิ่งเร็วเหมือนผมแน่เลยฮะ มันเอาให้สุดว่ะมันเอาให้สุดว่ะสงสัยชุดเกราะเหล็กมันไม่นำโชคละมันจะทำให้ผมตายแหละ โอ้โห ตอนแรกว่ากะจะเอาชัยชนะไว้ได้เนี่ย ช่างมันเถอะโอเคก็สำหรับคลิปนี้นะครับพอจบคลิปเท่านี้นะครับผมสวัสดีครับ โอ้โหเซ็งเป็ดเลย